สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เป็นกลาง Channel พระจันทร์ฉาย พีเคแสนชัย เล็งรีแมตช์โจนาธาน ดิเบลลาให้หายคาใจ ก่อนจะไปชมคลิปกัน ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง @py24 ครบจบทุกความมัน พักยก 24 พระจันทร์ฉาย พีเคแสนชัยแชมป์โลก ONE มวยไทยและคิกบ็อกซิ่งรุ่นสตรอว์เวท 115-125 ปอนด์ ตั้งเป้าขอรักษาเข็มขัดทั้งสองเส้นของตัวเองแบบสุดชีวิต หลังเพิ่งทำผลงานดีเอาชนะ TKO ยก 4 เอลิส บาโบซา ผู้ท้าชิงจากสหราชอาณาจักร ป้องกันเข็มขัดมวยไทยไว้ได้ในศึก ONE Fight Night 28 เมื่อช่วงเช้าวันเสาร์ที่ 8 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ผมรู้สึกดีใจมากที่ป้องกันแชมป์โลกครั้งนี้ได้ ผมไม่ชนะใครเลย แต่ชนะใจตัวเอง เพราะก่อนชกผมรู้สึกกดดันว่าผมไม่เคยป้องกันแชมป์มวยไทยได้มาก่อนเลย แต่สุดท้ายวันนี้ผมก็ทำมันสำเร็จ ไฟต์นี้เป็นครั้งแรกในชีวิตของผมที่ป้องกันแชมป์มวยไทยได้ มันสวยงามมากครับ ขณะที่เป้าหมายต่อไปพระจันทร์ฉาย พีเคแสนชัย ขอยืนอยู่ตำแหน่งสูงสุดนี้ให้นานที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ โดยตนพร้อมวัดฝีมือกับโจนาธาน ดิเบลลา ชาวแคนาดาอิตาลีอีกครั้ง เพราะอีกฝ่ายเหมือนยังคาใจจากการเจอกันครั้งแรก ซึ่งนักสู้ชาวไทยเป็นฝ่ายชนะคะแนนเอกฉันท์คว้าแชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นสตรอว์เวทที่ว่างอยู่ณเวลานั้นมาครองได้ ในศึก ONE ลุมพินี 68 เมื่อ 28 มิถุนายน 2567 ไฟต์ต่อไปผมไม่เกี่ยงว่าต้องขึ้นไปป้องกันเข็มขัดในกติกาไหนก่อน ผมพร้อมป้องกันแชมป์ทั้งในกติกามวยไทยและคิกบ็อกซิ่ง ซึ่งถ้าเป็นกติกาคิกบ็อกซิ่งผมอยากเจอกับดิเบลล่า เพราะเขาก็คงอยากเจอผมเหมือนกัน เพราะอาจยังมีข้อสงสัยในการชกหรือผลคะแนนอยู่ ผมอยากเจอกันใหม่ให้หายคาใจไปเลยครับ โดยฝ่ายโจนาธาน ดิเบลล่ามีคิวลงศึกชิงแชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นสตรอว์เวทเฉพาะกาลกับ 3A ไก่ย่าง 5 ดาว อีกหนึ่งอดีตราชันของรุ่นนี้ในศึก ONE 172 ที่จะยกทัพไปแข่งขันที่สนามไซตามะซูเปอร์อารีนาประเทศญี่ปุ่น ในวันอาทิตย์ที่ 23 มีนาคมนี้ ซึ่งผู้ชนะจากคู่นี้จะได้สิทธิ์ขึ้นชิงบัลลังก์กับพระจันทร์ฉาย พีเคแสนชัยต่อไป